ในอดีตกาลนานมาแล้ว ณ แดนดินอีสาน มีสถานที่หนึ่ง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่กลางป่าใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบ่อปู่นาโค ว่ากันว่าใต้บ่อน้ำนั้นมีประตูเชื่อมสู่เมืองบาดาล และมีพญานาคผู้หนึ่งนามว่านาโค ผู้บำเพ็ญตบะใต้บาดาลมาเนิ่นนาน เพื่อรอให้โลกมนุษย์พร้อมรับธรรมจากเบื้องลึก พญานาโคมิได้เป็นเพียงนาคธรรมดา ท่านคือหนึ่งในสี่ราชาแห่งนาคพิภพ มีหน้าที่คุ้มครองโลกด้านทิศอุดร โดยมีบ่อศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นประตูพลังงาน ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง แสงจากฟ้าจะตกกระทบบ่อน้ำ และทำให้พลังศักดิ์สิทธิ์ภายในบ่อขยายตัว ปกป้องผู้มีศรัทธาและคุ้มครองหมู่บ้านโดยรอบ วันหนึ่ง มีคนโลภผู้หนึ่งพยายามขุดบ่อให้ลึกขึ้น หวังนำวัตถุศักดิ์สิทธิ์ออกมาขาย บ่อน้ำจึงปั่นป่วน พญานาโคมิอาจทนได้ ท่านจึงบันดาลให้ฝนตกหนัก น้ำท่วมหมู่บ้าน พร้อมส่งคำเตือนว่า หากยังไม่สำนึก บ่อศักดิ์สิทธิ์นี้จะถูกปิดตลอดกาล ชาวบ้านตกใจกลัว ผู้นำหมู่บ้านและพระเถระผู้รู้ธรรมจึงนำเครื่องสักการะ ไข่พญานาค และขันธ์ห้ามาขอขมาที่ริมบ่อ คืนวันนั้นแสงสีทองพุ่งขึ้นจากบ่อ เสียงดังก้องในใจทุกคนว่า เราให้อภัย แต่จงเฝ้าระวังใจตนให้ดี ในนิมิตของพระภิกษุผู้หนึ่งได้เห็นพญานาคสีเขียวทอง ลำตัวยาวนับ 10 วา นั่งขัดสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ริมบ่อ ปู่นาโคเอ่ยว่า หากธรรมยังไม่เสื่อมสูญ เราจะไม่จากไป บ่อนี้จะยังเป็นพลังให้โลก หญิงชราคนหนึ่งผู้ยากไร้เดินทางมาบนเขาเพื่อมากราบบ่อปู่ ขอแค่ได้ข้าวให้โลกกิน หลังจากเธอกลับไปค้าขายดีอย่างประหลาด เธอจึงกลับมาทุกปีพร้อมจัดงานบวงสรวงเล็กๆ จนชาวบ้านเริ่มศรัทธาและทำตาม หลายปีผ่านไปบ่อปู่กลายเป็นที่พึ่งทางใจ ผู้ป่วยหลายรายมาอธิษฐานแล้วอาการดีขึ้น เด็กที่ปากไม่พูดจู่ๆ ก็เรียกคำว่าปู่ได้ จึงมีคำร่ำลือไปทั่วว่า หากไปกราบปู่ด้วยใจบริสุทธิ์ ปู่จะเมตตาช่วยเหลือตามบุญกรรมของแต่ละคน แต่เมื่อเวลาผ่านไปคนรุ่นใหม่เริ่มไม่ศรัทธา บ่อปู่กลายเป็นเพียงสถานที่ร้าง ไม่มีใครมาทำความสะอาด ไม่มีใครสวดมนต์ พลังศักดิ์สิทธิ์เริ่มเบาบาง เสียงกระซิบในใจหายไป เหลือเพียงความเงียบและรอคอย จนวันหนึ่ง หลานของหญิงชราคนแรกได้กลับมาที่บ่อ พร้อมจุดธูปสวดมนต์ ทันใดนั้นใบไม้ไหวแรง กลิ่นดอกไม้ลอยมาทั้งที่ไม่มีใครวางไว้ ปู่กลับมาอีกครั้ง พร้อมสัจจะเดิมว่า หากยังมีศรัทธา เราจะยังอยู่ที่นี่เสมอ ทุกวันนี้บ่อปู่นาโคกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ยิ่งใหญ่ด้วยทองคำ แต่ยิ่งใหญ่ด้วยพลังแห่งความศรัทธา หากท่านเดินทางไปด้วยใจบริสุทธิ์ บางทีท่านอาจจะได้ยินเสียงในใจที่กล่าวเพียงเบาๆ ว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้านลูกเอ๋ย